ฮัลโหล ทักทายยาม5 โมงเวลาที่ไม่ปกติสำหรับอันซิกรเท่าไหร่นี่ ที่ member ท่านนี้นะคะพูดถึงไปในเมื่อวานนะ
ไม่น่าเลยพลาดเลย
<laughs> มันคือหนูเองหนูไม่อยากให้ทุกคนแบบไปสงสัยคนนู้นคนนี้ว่าคนนี้หรือเปล่าหรือว่าแบบเอ้ยคนนี้หรือเปล่าคนนี้ต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยอะไรเงี้ยไม่อยากให้คนอื่นไปสงสัยคนนู้นคนนี้แล้วก็ก่อนจะไป quote ในทวิตนะฟังไลฟ์ให้จบก่อนนะ ฟังให้จบก่อนให้เข้าใจได้ดีๆก่อนแล้วก็ค่อยไป quote ในทวิตนะทุกคนนะ ใช่ก็คือหนูเนี่ยแหละเป็นคนแบบบอกเจนนิสเองเพราะว่าจริงๆแล้วหนูอะรู้สึกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนนั่นแหละที่จะพูดอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นน่ะ
มันคือวัน
ก่อนที่เจนนิสจะไลฟ์เราไปนั่งคุยกันเรื่องกฎกัน
อะไรวะ ไปประชุมมา
เรามีประชุมกันซึ่งมันเป็นปกติอยู่แล้วที่เราจะมีประชุมก็มีชิไฮนินแล้วก็กัปตัน5คน ที่จะมีประชุมกันก็คุยเรื่องทุกอย่างเลยว่าจะมีอะไรบ้างเรื่องกฎการถ่ายรูปกฎการนู่นนี่นั่นทุกกฎเลยอะไรเงี้ยก็คือหนึ่งในกฎก็มีเรื่องการเมืองด้วยแล้วเราก็คุยกันว่าจะไม่ให้เขาก็เป็นปกติอยู่แล้วขององค์กรต่างๆแล้วก็สัญญาว่าคือห้ามพูดถึงเลย
จะต้อง
แล้วตอนนั้นก็
แต่ตอนก็นั่นแหละด้วยความดื้อเราก็จะแค่ ไป
ใช่แต่ว่า
เงียบ
ถ้าในมุมค่าตอนนั้นเหมือนเองก็ไม่ได้พูดอะไรตอนในที่ประชุมเลยแบบว่าก็คือไม่ได้แย้งขึ้นมาใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วเหมือน แบบว่าพอกลับมาบ้านเข้าในทวิตปุ๊บปึ้มมาเลยแล้วหนูก็แค่รู้สึกว่า มันดูไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่เดี๋ยวก็เลยไลน์ไปบอกเจนนิสว่า ข้ารู้สึกว่าไม่ควรนะเพราะแบบว่าถ้าสมมติไม่เห็นด้วย
ก็น่าจะพูดนะตอนนั้น
ก็น่าจะพูดนะตอนนั้นมันจะได้เข้าใจกันทุกฝ่ายเพราะนี่รู้สึกว่า member ไม่ใช่แค่เจนนิสหรือพี่ฝ้ายหรืออะไรก็ตามคิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากออกมาพูดเรื่องนี้อะไรอย่างนี้ก็เลย
อืม
เลิก ship แล้วฟังก่อนใช่คือถูกต้องนะฮะก็นั่นแหละแล้วหลังจากวันนั้นก็ครูปิ่มก็มีคุยกับข้าเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะเขาก็เป็นห่วงทั้งเองด้วยเป็นห่วงทั้งเพื่อนๆคนอื่นๆหรือว่าเป็นห่วงทั้งแบบว่าองค์กรโดยรวมอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาได้ข้อสรุปที่ว่าหลังจากเนี้ยมันก็คือลดหย่อนมาเยอะแล้วแหละคือไม่ใช่ว่าพูดไม่ได้เลยแต่ว่าแบบ
อืม อืม อืม
ห้ามออกแบบ take side มากขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องความเป็นมนุษย์ความแบบ
ถูกต้อง
ใช้ความรุนแรงอะไรต่างๆจริงๆมันก็พูดได้อะไรเงี้ย ซึ่งนั่นแหละค่ะที่อยากจะมาบอกคือไม่อยากให้ทุกคนแบบไปสงสัยว่าเป็นคนนู้นหรือคนนี้อะไรเงี้ย
ตอนนั้นก็ด้วยความที่ ส่วนตัวคิดว่าแย้งไปก็ไม่น่าจะทำได้ก็เลย
อืม
ดื้อไงฉันทำก่อน
อืม ใช่
โดนด่าทีหลังแต่ว่าเขาไม่ได้ว่าแต่ว่า
อืมไม่ได้ว่า
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องนั่นแหละที่ เป็น take side ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่แต่ว่าก็นั่นแหละอย่างที่บอกมันก็เป็นเรื่องที่ตอนนั้นเองไม่พูดว่าขอให้มันกระทบแค่เองคนเดียวแต่
อืม
ในมุมเนี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วหนูก็เลยบอกเจนิสไปแล้วตอนนี้ก็คือ
มันไม่ได้
ทุกอย่างมันก็ลงตัวมากขึ้น
หนูก็คิดแหละว่าถ้ากระทบจริงๆมันจะไปด้านบวกหรือด้านลบมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยมีความก็ดื้ออยู่ในหลายๆด้าน
อืมใช่ นั่นแหละแล้วก็
นะ
นั่นแหละครับก็ที่จะบอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะมาพูดด้วยก็ ไหนๆมันก็ลดหย่อนมาเยอะแล้ว
<laughs>
นั่นแหละครับไหนๆมันก็ลดหย่อนมาเยอะแล้วก็แบบว่าสมัยนั้นที่มันมีรูปปันตอนกเขาเรียกว่าอะไรวะ
กปปสเอาจริงป่ะถ้าไม่มีความรู้เรื่องกปปส
กปปส ข้าก็ไม่มี
นะตอนนั้นน่ะคือยุคที่หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ข้าก็ไม่มีเลย
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เอาจริง แต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนั้นอยู่ในยุคแบบไอ้กี่ขวบก็ไม่รู้อะแต่ว่าอุ้ยพ่อแม่ไปไหน
ใช่ อืม คือเนี่ย
ก็อยู่ด้วย
แบบว่าเอาจริงจำไม่ได้ด้วยซ้ำอะว่าไปอย่างนั้นแต่ว่า
ตอนนั้นน่าจะเด็กมาก
ก็ต้องยอมรับว่าใน ตลอดใช้ชีวิตที่ผ่านมาเราถูกปลูกฝังว่า สีเสื้อแดงไม่ดี อันนี้ก็คือที
มันโดนมาตลอ่ดเหมือนกัน
โดนมาตลอดแล้วเราก็จะคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าในปัจจุบันนี้หนูก็ยังไม่สามารถพูดได้ว่าหนูอยู่อันไหนเพราะว่าอ่ะก็ด้วยความที่กฎมันก็มีว่าห้าม take side มากขนาดนั้นแต่ว่า ก็อยากจะแบบว่าพูดในฐานะที่ หนูไม่รู้นะว่าหนูเป็นขนมหวานหรือเปล่า ในตอนนั้นแต่ว่าคนก็คิดว่าเป็น
อืม
เพราะจากรูปนั้นไปแล้วใช่ไหมหนูก็อยากจะพูดในฐานะคนที่อ่ะ assume ว่าเป็นละกันว่าการที่แบบว่า บอกว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยมันไม่ทำให้คนที่เขาเป็นเปิดรับมากขึ้น
มันไม่ได้อยากรับข้อมูลหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ
ใช่ คือหนูตอนเนี้ยหนูรู้สึกว่าหนูเปิดรับมากๆเลยคือมันมีช่วงที่แบบว่าคนแบบพูดเยอะๆเรื่องนี้ใช่ไหม
เยอะ
มันแทนที่เราจะอยากค้นคว้าหาความรู้เรื่องเนี้ยมันคือปิดกั้นเลยเพราะเราจะรู้สึกว่าฉันไม่ได้เป็นฉันไม่ได้เป็นฉันไม่เอาฉันไม่อะไรเงี้ยมันก็ปิดกั้นปิดกั้นปิดกั้นแล้วจนมาน่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าเรื่องเดือนตุลาคมเนี่ยแหละหรือว่าเรื่องที่แบบโดนอุ้มเยอะๆอะไรเงี้ยที่ทำให้รู้สึกว่า
ๆไม่เอา อืม
มันไม่ใช่เรื่องของ อะไรแล้วแหละมันเป็นเรื่องของแบบการใช้ความรุนแรงการแบบ สิทธิเสรีภาพเรื่องของการที่แบบว่าหนูรู้สึกว่าทุกคนควรแบบว่า มีสิทธิ์ที่จะพูดทุกๆอย่างเท่าๆกัน
แต่ช่วงนั้นหนูก็ยังออกมาบอกแทนคนอื่นแล้วโดนถล่มเหมือนกันว่าแบบมันมีหลายคนนะที่เริ่มตระหนัก awareness มี awareness ถึงเรื่องนี้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้
อืม
มีความ เขาเรียกอะไรไม่สามารถออกมาพูดได้ทุกคนอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็ด้วยนิสัยส่วนตัวหนูไม่ใช่เป็นคนชอบแหกกฎมากขนาดนั้นอยู่แล้วอะไร ก็จะมีบางคนที่แบบว่าไอ้นั่นได้ก็ แต่ว่าส่วนตัวหนูอ่ะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าไม่ใช่ member ทุกคนที่
มีความ
พร้อมที่จะอันนั้น
กล้าหรืออยู่ใน condition นั้นซึ่งมันไม่ผิด
ไม่ใช่ว่าเขาไม่กล้าแล้วคือเขาผิดนะ มันคือมันก็ถูกต้องในอันนี้อันนี้ก็ถูกต้องในแบบของอันนี้
มันไม่ผิด เราถูกเลี้ยงดูมา ต่างกัน
ใช่หนูก็แค่อยากจะบอกทุกคนว่า อยากให้ทุกคนเคารพทุกๆคนแบบว่าไม่ว่าจะมีความคิดเห็นด้านไหนก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราอยากให้ สังคมพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นอะไรต่างๆเราทำได้คือ ให้ข้อมูลเขา แล้วให้ข้อมูลในที่นี้ของหนูคือเอาจริงหนูก็เคยแบบ ไปศึกษาใช่ไหมแล้วกว่าจะเข้าใจมันยากมากเลยนะ
มันเยอะ
หนูแบบนั่งดูรายการถกถามแล้วพี่วีพูดคำว่า privilege หนูก็แบบ privilege คืออะไรวะ
มันคืออะไร
หนูดูอันนี้แล้วเขาก็พูดถึงอันนี้หนูก็แบบคืออะไรวะคือมันต้องใช้เวลามากๆเลยแล้วณตอนนี้หนูก็ยังไม่ได้สามารถบอกว่าหนูเข้าใจหรือว่าหนูอยู่อะไรก็ตามแต่ว่า หนูแค่อยากจะบอกว่าหนูก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงหรือว่าการแบบว่า ความไม่เท่าเทียมที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย
แต่เข้าใจว่าทุกคนก็กำลังศึกษาไปพร้อมๆกันอย่างนี้
ใช่ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้กลุ่มชาวไอดอล กลุ่มนี้นะคะกลุ่มที่เขามีนะคะ หลังจากคุยเสร็จแต่ละวันช่วยทำเป็นสรุปแล้วก็ส่งไปในกลุ่มรวมได้ไหมเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าในความรู้สึกค่ะ
อัปเดตมันเร็วมาก
พอมันคุยแค่ในกลุ่มของคนที่แบบว่าเห็นด้วยเหมือนกันใช่ปะมันก็รู้กันแค่นี้แต่ว่ามันก็มีกลุ่มคนที่ไม่ใช่ไม่เห็นด้วยนะแต่ไม่รู้
อืม
เขาก็อยากรู้เรื่องราวเนี่ยสมมติ
คงต้องสรุปเป็นอัปเดต
ใช่ถ้าเข้าไปอ่านในแท็กในทวิตอะไรเงี้ยกว่าข้าจะเข้าใจคือแบบ
มัน
ยากมากเลยเพราะว่ามันมีก็หลายหลายอย่างเลยมันก็ต้องดูแค่ที่ top อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าก็จะ แล้วแบบว่า คนที่ไม่เคยศึกษามาก่อนกว่าจะเข้าใจในแต่ละอย่างมันก็
อืม
ก็ยากก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็แชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้มันก็อาจจะเปลี่ยนสังคมเล็กๆก่อนแล้วค่อยไปสังคมที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็น่าจะดีขึ้น
อืม ปีโป้อะไรนะปีโป้เหรอเห็นแต่ฟอร์จูน
ฟอร์จูน
มีคนบอกว่าปีโป้อย่าคิดมาก
เอ้ย
มาหรือเปล่าแต่อันนี้มาขึ้นคือคนเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่นี่ฟอร์จูน ใช่
น้องอาจจะเอ๊ะไม่รู้
อืม อืม
เออก็ การฟอร์สอะมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนเราอยากออกมาทำหรือว่ามาร่วมด้วยอยู่แล้วอะ
อืม อ่ะก็เหมือนแบบตอนเด็กๆอะถ้าสมมติพ่อแม่บอกว่าขึ้นไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้อาบไหมอะก็ไม่รู้นะถ้าตอนในมุมหนูเราจะมีวัยต่อต้านก่อนแล้วเราก็จะไม่ไปอาบไม่ไปอาบอะไรเงี้ยทั้งที่เรารู้แล้วแหละว่าเดี๋ยวอีก5 นาทีจะไปอาบแต่ก่อน5 นาทีถ้ามีคนมาสั่งให้เราไปอาบน้ำเราก็จะไม่ไปอะไรเงี้ย หนูอยากให้ทุกคนแบบว่าค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับทุกๆเรื่องนะ อืม
ตอนนั้นก็ปันพิมพ์มาตอนประมาณตีอะไรไม่รู้
อืม
ยาวมากหนูก็แต่หนูเป็นคนชอบเขาเรียกอะไรชอบ discuss ชอบถกเถียงอยู่แล้วแบบเป็นข้อๆอย่างเงี้ยก็เลยแบบอู้ไม่คิดว่าจะได้พิมพ์อะไรกับเพื่อน
อืม
แบบนี้นี่เป็นการเปิดโลกเหมือนกันนะ
อืม
มันทำให้เห็นว่ามุมที่ปันคิดกับมุมที่หนูคิดแบบมีอะไรบ้างที่มันไม่เหมือนกันแล้วอะไรที่เราแบบขาดตกบกพร่องที่ไม่ได้คิดรอบคอบเท่านั้นอะไรเงี้ย ดีมากเลยทำไมไม่โทรคุยกันเพราะว่าโทรมันคิดไม่ได้เท่าพิมพ์ไง
หนูไม่เคยโทรคุยกับใครเลย
การพิมพ์มันเราพิมพ์แล้วลบพิมพ์แล้วคิดพิมพ์กว่าจะเรียบเรียงคำพูดได้
เออ หนูไม่มีเบอร์โทร member สักคนเลยในโทรศัพท์ ไม่ชอบคุยโทรศัพท์
เธอก็ไม่รับโทรศัพท์ด้วยแหละเอาจริง
ใช่ อืม
เรากวนเพจสรุปคือบางเพจมันก็ไม่ได้สรุปแบบ
เออ ถูกต้อง
แล้วก็ไม่ได้สรุปแบบเป็นกลางสักเท่าไหร่ไม่ได้สรุปข้อมูลแต่เป็นการสรุปที่เป็น
อืม
opinion อะใช่ปะพอเป็น
อืม
opinion เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเชื่อได้หรือเปล่า
อืม
เราก็ต้องรวบรวมข้อมูลหลายๆที่มาอีกทีนึง
อืม
ไม่เมื่อยมือหรอไม่
ไม่สนุกดีค่ะ
ยังไม่ได้ขอโทษเองแบบว่าจริงๆจังๆเลยแบบว่า
ทำไม
ก็แบบว่าเพราะว่าไม่ได้คุยกันต่อหน้าด้วยตั้งแต่วันนั้นก็คือแบบ อะไรอะ เสียใจนะเสียใจแบบว่าที่ น่าจะคุยต่อหน้าด้วยเหมือนกันอะไรอย่างงี้
ไม่เป็นไร
มันคงเซนซิทีฟ
เอ้ย อืม
เป็นไร โอเอนะ
แต่เพราะสนิทนะถึงกล้าทะเลาะเพราะไม่สนิทมันจะไม่กล้าแบบทะเลาะอะไรอย่างงี้
อืม อืม
อ้าวมีมา
<laughs>
เอาน้ำไหม ไป
เลยครับขอบคุณครับ
อยากส่งหนังสือการเมืองไปให้ไม่รู้ส่งได้ไหมส่งได้ส่งได้
ส่งได้ให้หนูเนี่ยเต็มเลยอ่านไม่ทันเลย
แต่คือแบบว่า อย่างปันอะอ่านเท่าไหร่บางทีมันก็ไม่เข้าใจนะเว้ย
มันไม่คือการเมืองแต่ละอันมันไม่ได้ไล่ทำลายมาให้เรา
เออไปนั่งนั่งฟังบอทพอดแคสต์ก็ไม่เข้าใจคืออันที่เข้าใจคือนั่งฟังคนคุยกัน สำหรับปันนะ อืม นั่นแหละแล้วก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือการแซะแซะกันอะแบบว่ามันไม่ทำให้เกิดผลดีต่อใครก็ตามเลยเอออย่างเงี้ยอยากให้แบบว่า ถ้าสมมติเราไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คนนี้คิดเราก็บอกความคิดของเราแต่ว่าเขาจะเห็นด้วยกับความคิดของเราไหมมันก็คือสิทธิ์ของเขาเหมือนกันแต่ว่าอย่างน้อยก็ให้เขาได้รู้ว่าเออเราคิดอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแล้วจนวันหนึ่งอ่ะหนูคิดว่ายังไงมันก็จะเข้าใจกันได้เองแหละ
เฮ้ยแต่ข้าว่าถ้าเป็นเรื่องเรื่องไปช่องสปงดักนี่นะถึงข้าจะ
อืม
เสียใจพี่จอห์นวินยูนิดหน่อยแต่พี่เขาพูดดี
<laughs> อืมนี่ดู
เขาอธิบายเข้าใจดี
อืมนี่ดูนี่ก็ชอบพี่วีกับพี่อัด อืม
คืนพีลองใช่ไหม
อะไรนะ
น่าจะนาน
อืมคนสงสัยพี่เชยนะคะไม่ใช่พี่เชยนะคะ <laughs> หนูเอง
หนูจะเรียกพี่เชอว่ามันเลยเหรอ โหดูปีนเกลียวเหมือนกันนะ
อะไร
<laughs> ไม่ใช่พี่เชย
อะไรนะ
ไม่ก็นึกว่าแบบหนูทะเลาะพี่เชอหรือเปล่าแต่หนูใช้คำว่ามันนะด้วยอ้าวหนูจะเรียกพี่เชอว่ามันได้ไงวะ
อืม อืม
ล้อเล่น
อะไรนะจริงๆเรียกเหรอ
ล้อเล่น
เป็นเรื่องคุยกันเถอะ
เราสามคนนี่คือใคร
วีมายูเอ้ยฟอร์จูน
อ๋อสองคน เราไม่ชอบการพูดจาหยาบคาย ออกเวลา หนูหรือเปล่า หนูหรือเวลาทะเลาะกันยังไง ปั่นเก่งใคร <laughs> น่ารักแม่ให้ทำการบ้านแล้ว
สู้ๆตั้งใจทำกันบ้าน จริงๆเรียกป้าเชอ
Why อย่าอย่าอย่า <laughs> save ทุกคนนะ save พี่ save ทุกคนเลย
ปันดุกว่าที่คิดไง
เฮ้ย ว่าบ่า
แปลว่าอะไร
เออเป็นคำสร้อยในโซเชียล ว่าสั้นว่ามาว่าไป
ว่าสั้น ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ 2,900 คนนะฮะ ไปดู
โอ้คนดูเยอะนะ
MV ได้ <laughs> MV
ขายของแล้ว
ไลร่านะคะเพิ่งปล่อยนะคะเป็นวงน้องใหม่หน้าเก่านะคะ
เท่าไหร่แล้วอ่ะ 5 ล้านกว่า
แล้วก็ ตอนนี้ก็มีเพลง Heavy Rotation นะคะ ของวง BNK48 เพิ่งปล่อยมานะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ก็มี theater ของทีม B3 ด้วยนะคะ ก็มีเพลงหลายๆเพลงเลยที่อยากจะส่งมอบให้ทุกคนนะคะ ก็มาฟังกันได้นะครับ มา
เยี่ยมว่ะ
ที่อยากให้เองมาด้วยมันจะได้แบบ finish ตรงนี้ไม่อยากให้คนไปกันต่ออะไรเงี้ย
เศร้าคนหลุดพอยต์เลย
ไม่เป็นไรหรอก
ไปเปิดอยู่ม็อบก็เปิดได้นะจริง
อ่ะมา ไม่ได้
เพลง theater คนอาจจะงงเปิดไลล่าก็ได้
ลองไล่ล่าแต่ออกท้องแม่แล้ว
โอ้โห
เพิ่งเกิดวันพุธเหรอลูก
ยังไม่ได้ไลฟ์ในแอปเลยเดือนนี้ <laughs>
เรียนรู้จากเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วไลฟ์ไม่ครบ
เดือนที่แล้วก็ไลฟ์ตั้งแต่ต้นเดือนเลยเขาเลยรู้สึกว่ามันนานมาก เดี๋ยวก็ สิ ไม่น่าจะอยู่ในนี้น่าจะอยู่ในนี้
ครบทุกชื่อ
<laughs> อ้าวเป็นโอ้ย มันเยอะมากเว้ย อ๋อ มันเกิดอะไรขึ้นนะตามไม่ทันแล้วครับตอนนี้พูดตรงๆว่าตามไม่ทันจริง
ทุก ถ้ามีอะไรที่ทุกคนอยากให้รู้ว่าทุกคนส่งมาได้นะเพราะหนูก็อยากรู้บางทีหนูก็ตามไม่ทันเหมือนกัน
หืย <laughs> อาจจะเป็นเด็ก
อืม
อืม เออ อย่างนั่นแหละทำอะไรไม่ได้นอกจากขอให้ปลอดภัยเพราะว่าเรามีงาน ถึงไม่มีงานเราก็ปกป้องทุกคนไม่ได้นั่นแหละเอาจริง
เสียงใครร้องเพลงอยู่เสียง theater นะครับทุกคนตอนนี้
อ๋อไม่ต้องห่วงความปลอดภัยหนูนะคะไม่ได้โดนว่านะคะจะโดนว่าเพราะว่าไลฟ์เกินเที่ยงคืนเนี่ย
อืม
กลับบ้านดึกไปหน่อย
แต่เท่าที่ดูอะรู้สึกว่าไลฟ์นั้นเป็นไลฟ์ที่เจนนิสพูดแบบ ไม่ใช้อารมณ์ที่สุด
ไม่
<laughs> แบบเห็นด้วยกัน
อย่าให้ใช้อารมณ์นะ <laughs> เดี๋ยวจะเป็น
เป็นไลฟ์ที่ฟังแล้ว
bias นะ
ที่ฟังแล้วยิ้ม
ใครบอกว่า play safe ก็ไม่ play safe แต่ว่ามองตามมุม
อืม
ความเป็นจริง
อืม
จากข้างนอกสองฝ่าย แต่ถ้ามองเดี๋ยวใช้อารมณ์มันจะกลายเป็นแบบ
อืม
bias เอง
ต้อง
ก็ไม่อยากให้ว่าแบบคนนู้นบาร์สูงบาร์ต่ำสักเท่าไหร่ก็บางคนก็อยากจะออกมาเยอะกว่านี้
ใช่
อืม
หนูก็คงไม่ได้แบบว่าออกมาเยอะเท่า แบบเจนนิสพี่ฝ้ายอะไรอย่างนั้นหรอกเพียงแต่ว่าถ้าอันไหนมัน ผิดแบบเรื่องความเป็นมนุษย์อย่าง ที่หนูดูแท็กเมื่อวานแบบว่ามันก็สะเทือนใจมากๆเลยภาพที่เห็นอะอะไรเงี้ย
เราก็ทำเท่าที่ทำได้กัน
อืม อืม
ร้องไห้ตามกันใหญ่เลยไว้
ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา
<laughs>
เอ๊ะใส่เสื้อเขียวพอดีไม่ใช่เสื้อฟ้านะคะ ระวังน้องเสื้อเขียวเสื้อฟ้า พี่ฝ้ายให้ฮัลโหล
อ้าวคุยคุยอยู่ในกรุ๊ปอยู่ดีนะ
สา
กรุ๊ปเรากำลังเดือดเนี่ยนะ
บอกแล้วนะพี่ฝ้ายหนูเสนอจอนอไปแล้ว
เสนออะไร
ไอ้ที่ทำบทสรุปมาด้วย
อ๋อ พี่ฟ้าน่าแจงมาไม่ทัน
ทำบทสรุปมาด้วย ถ้าไม่ส่งกลุ่มใหญ่ส่งให้ปันก็ได้อยากรู้
<laughs> แต่อัปเดตยากจริงข้อมูลเยอะเกิน
อืม เดี๋ยวถามเดี๋ยวหลังไมค์ฮะเดี๋ยวเจอกัน อจนไปงานไม่ไปไปปะ
งานอะไร
รับปริญญา
เอาว่างไหมอ่ะถ้าว่างก็ไปแต่ส่วนใหญ่ชนตลอดเลย
ออน เช่นกันครับ อืม
ใส่ชุดอะไรพี่ป้าย
ปันจะเบิกเนตร <laughs> เออ
<laughs> ทุกคนอ่ะ
อืม ปันตอนจริงจังมีออร่าความดุความเอาจริงเมื่อวานเขาให้ถ่ายปะเขาให้เองถ่ายพูดถึงแล้วก็ถ่ายพูดไปจะร้องไห้เว้ยพอต้องมาดุแล้วขั้นแบบ
<laughs>
สั่นแล้วแบบหลายเทคมาก
เหรอ
เพราะว่าอันนี้แล้วค่าจบด้วยสู้ๆนะอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ได้สิ
จริงเหรอเขาจริงจังจังเลย
เขาเอาจริงจัง
แต่ข้าเทคเดียวทุกอันแหละ
นี่เหรอเหมือนข้าพูดไปแล้วเขาบอก ไม่ได้
ข้าไม่ได้พูดดุแต่ว่า พูดกลางไม่ได้แต่ว่าคงเสียงแข็งหรือเปล่า
เหมือนข้าพูดในทางแฟกซ์แหละแต่ว่า
ถ้าเขาพูดทางแฟนแต่ว่าไม่ได้อยากแบบไวเวนั้นเกินไป
เอ้า แต่ว่าใครเห็นก็อาจจะตกใจเหมือนกันคลิปนั้น
อ๋อ รอดูเลยนะครับ ปลายปีมั้งไม่รู้
แล้วงานอะไร
งานปันเออ
คาดยังไม่ยังผลยังไม่ออกอะแต่คิดว่าน่าจะออกภายในอาทิตย์นี้แล้วก็คิดว่าน่าจะผ่านแหละ
เพราะต้องผ่านอยู่แล้ว
เออก็เห็นแม่บอกว่าน่าจะรับ December 13ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ยังไม่ชัวร์ว่ารับ December 13หรือเปล่าแต่ว่าถ้าใช่ก็น่าจะ December 13เดี๋ยวบอกอีกทีนึง ก็เดี๋ยวถามเอ้ยเดี๋ยวก็จะมาประกาศให้ทุกคนรู้ว่าที่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่เขาบอกว่ามันตรงกับ Big Mountain เว้ย December 13
ฝากทำ standee อาซาฮีด้วยนะคะ
เอ้ย
เขาจะได้รับปริญญาพร้อมกัน
<laughs>
เหมือนของพี่ซองอุนน่ะพี่ซองอุนเขามีรูปรับปริญญาอยู่แล้วใช่ปะแล้วคนเอาตัดต่อเนียนมาก
ว้าว
อ้าวแบตจะหมด เอาไม่กดลบเพราะหมด
ไม่เอา
แบบว่าเนียนมากหรือว่าแบบไปงานรับปริญญาจริง แต่อาซาฮีไม่น่ามีรูปรับปริญญา
ทำไมแม่รู้แล้วมันไม่รู้มันไม่ค่อยชอบ รู้อะไรพวกเนี้ยมันก็อ๋อโอเคมีวันนี้โอเคได้ <laughs> หนูยังไม่รู้เลยว่าวันรับปริญญาคือวันไหนต้องจ่ายตังค่ารับปริญญาด้วยหนูยังไม่รู้เลย
อะไรนะ อ๋อ จริงเหรอ
รู้ตัวอีกทีหนึ่งคือตอนที่ไม่มีรายชื่ออยู่ในคนจบปีนี้ก็ฮะมาทำไมไม่มีชื่อน้องปัน มี dance practice อะไรได้ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะลองถามเขาดูเห็นทุกคนบอกว่าอยากให้มันเป็น 4K ใช่ไหมคะ
เออ
เดี๋ยวจะลองถามเขาดู
ทำไมเนาะ ไม่น่าจะรุนแรงกันอยู่นะวันนี้ โอ
ค่ะเห็นคลิปนี้ละ
้ย ถ้าเห็นแต่รูปอะ
เห็นไม้ด้วยแต่มองไกลๆนึกว่าดาบ
เห็นอิดอะ
ไม่รู้ดาบหรือเปล่า
ใช่ไหมน่าจะอุ๊ยน่าคุ้นๆไม่ใช่แบบหนึ่งในคนที่เคยมา ในนั้นเราใช่ไหมสื่อ
นะ
นะ ตัวเล็กๆผมปัด ไม่ อืมเขาอาจจะหน้าคล้ายก็ได้
หน้าเขา หน้าเขาแค่เหมือน
คล้ายๆกันไปหมดว่ะ
แต่ไม่ใช่ เหมือนตากล้องพี่โอ๊ต แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อีก1 นาทีนะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูนะฮะแล้วก็ ไปด้วยกันไปได้ไกลค่ะทุกคนก็ รักกันไว้เถิด แล้วก็ ไว้เจอกันนะคะ ครึ่งแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย เฮ้ <laughs> เจอกันใหม่ครับ
You. California dreaming about you.